กับกับเม็ดบักขาม
เม็ดแตงโม
คนบ้านนอกอะเม็ดมะขาม
<laughs>
เออแซม คนบ้านนอกไอ้แซม
<laughs>
มึงบ้านนอกไปแซม
ไอ้สัตว์เคี้ยวทีฟันหักอะไอ้เหี้ย
เม็ดบักขามเหรอ เม็ดขามเม็ดหนึ่งนี่กินเหล้าได้เบิดขวด
เม็ดมะขามเม็ดมะขามอะไรอะเม็ดมะขามคั่วเหรอ
<laughs> ไอ้สัตว์กูเห็นในกรุงเทพเขาขายถุงละยี่สิบบาทนะเว้ยไอ้สัตว์
<laughs>
บ้านเรานี่แม่งหากินฟรีมึง
พวกมึงพูดอะไรกันเนี่ย เรา
อันนี้คือเม็ดบักขามเจอมากกระบกมึง
<laughs>
เอาแซมกูกลับมาบ้านเราเลี้ยงเลี้ยงกูทำฮะ
มึงมาตอนไหน
เอ้ากูอยู่บ้านเหรอ
วะมาพอบอกพามปะ
มาที่หลังกู
เอากูเลย กูเลยเมืองไอ้สัตว์
มันออกปด มันออก
พาม
ไปดิเดี๋ยวกูส่ง
นี่ไปด้วยกูไปด้วยไปส่งกูด้วยไปส่ง
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่งของแป๊บเดียวปุ๊บ
ไปส่งกู
ไปเลยกูอะ เดี๋ยวพาไป
เอาไปส่งกูที่ค่าย
ส่งยาเหรอ
ส่งกู
อื้อหือแนวนี้ของมักเลย
เฮ้ย ทัน
อะไร
ทัน
จะเรียกทำเหี้ยนักหนานี่ไอ้สัตว์
ไปส่งกูที่ค่ายด้วย
เบอร์สองมีมีคนอยู่ข้างหลัง
วัน วันไหนไอ้แซมไปวันไหนนะ
อุ้ย
เอา
ลั่นลั่นลั่น sorry sorry
วันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ไง
อ่ะ
วันเสาร์ไอ้สัตว์ไอ้แซมบอกไปวันเสาร์
วันอาทิตย์ไปส่งกูที่ค่ายด้วยเอา เอาเลย
วันเสาร์กูหยุดงานวันเสาร์
หูเป็นเหี้ยเลย
อุ้ย ทำไมของตรงนี้ฟูจัง
เฮ้ยคนพาลงมัน
ใครยิงอะไร
ตาดี
I got supplies.
โอ้
อุ้ย
ช็อตกันเลยเว้ย
คือโหดแท้
อย่าไปยองอย่าไปยอง
อุ้ยอุ้ย
บอสไป
ถามจริง อุ้ยมีมีคาแล้วก็มีกล้องเป็ดด้วย
โอ๊ย สัตว์
อ่ะ
I got supplies.
ตกใจไอ้เหี้ย
ปืนลั่นปืนปืนปืนลั่นโทษที
สัตว์กูยิ่งระแวงอยู่
มีใครเอาคาไหม
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอา
อยู่ไหนวะ
มาเก็บมี
ไปเอาเอาเอา
ไอ้กูบ่ทันแล้ว
อยู่นี่
กูอยู่
เอาเอา
มีค
ก่อน
เอาเอาเอา
า
เออกูไปก่อนทัน
มีคามีกล้องแปด
ไอ้แซม
มีหมวกสาม
ไอ้สัตว์ กูไม่เอาก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไปก่อน ไปก่อนเอาแซมกูปาระเบิด
กูวิ่งตั้งแต่เขาบอกว่าบีคา
เอากูปาระเบิดใส่ก่อนแซม
อาทิตย์กูไม่ชอบใคร
มีกล้องแปด
มาแม่มา
ทั้งนั้นหรอกกู
ด้วย
มี มีถังระเบิดไฟถังระเบิดหมด
เฮ้ย
โอ๊ยตกข้างล่าง
นี่ นี่มันฟูเลยนี่หว่าเฮ้ย ของฟูเลยนี่หว่า
ฟูอะไรปะ
ของของ
เอาท่านมันฟูขนาดนี้ระเบิดใส่
นี่นี่นี่หมวกสาม
หึ
เดี๋ยวมีสโคปแปดด้วยอย่าเพิ่งมีสโคปแปด นี่มีคอมเพนด้วยมีคอมเพน เอส อาร์ ด้วย
เอาเป็นว่ามึงไม่ต้องหาเหี้ยอะไรนะแซมสัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ทันตอนยิงสักไหนได้ก่อนยิงบ่เป็น
มึงจะมามึงจะมาซ้อมยิงเหี้ยล่ะ
อะไรนะ
ตอนนี้ท่านไหนแด้ยิงบ่โดน
ตรงนี้มีกระเป๋าสอง
มึงจะมายิงทำเหี้ยมึงก็ยิงคน
ไป
ตรงนี้มีตรงนี้มีหมวกสอง
อื่นดิ ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งตามตูดกูอีก กูจะได้ของไหมไอ้สัตว์ โอ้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 
อืม
อ้าว สองคนนั้นไปไกลจัง
มึงจะรัวหาพ่อมึงไอ้สัตว์เอ้ย
ทำมากัน
เอ้า กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูได้เลยยิงอะฮะ
กูนี่แหละ
ฝ่าถือเฮ้ย
ไอ้สัตว์มันค้างไอ้เหี้ย
ตายเพราะมึงอะไอ้เหี้ย
มันค้าง เฮ้ยกูเจอ snipe ว่ะ กูเจอ Barrett
ไอ้วินวินเตอร์ป่ะวินเตอร์วินชิเตอร์ป่ะ
โอ้ย
บามาเล Barrett มาดูดิ
ตกปลาบนแล้วกู
มาดูต่อ
ปาเลตควย
แบตกู
เอาไอ้สัตว์เขาปรับ
แบตกูชาร์จบอก
วินชิ
มาใหม่
เอาอะทัน
เตอร์
อ่ะแล้วมึงใช้ไง
ไอ้ทัน
เหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย
เอามาเก็บเอามาเก็บเอามาเก็บดิเอามาเก็บดิ
เก็บเหี้ยเลย
เอา ให้กูใช้
เอามึงจะใช้อะไรไอ้สัตว์
เอามึงเอา
กูให้แล้วก็ไม่เอา
วินมามึงเอาทอมสันกูไป
กูให้แล้วก็ไม่เอาไอ้เหี้ย
อ่าดูวินกูด้วยสีอะไร
ไหน จำเงียบมึงไอ้เหี้ย
อุ๊ย
คนหายไปไหนหมดวะไอ้สัตว์ โอ๊ยไอ้เหี้ยนี่ก็จริงจังเลย
อ้าว เพื่อนจะทิ้งเราแบบนี้ไม่ได้ เพื่อนจะให้เราตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้
สองร้อยเมตรเลยอะ
เราขับรถไป
ขับรถมามีรถป่ะ
มีมี
มีมอไซค์อยู่คันเดียว
ไอ้สัตว์เอ้ยของหายไปไหนหมดวะ ไอ้เหี้ยนี่ก็จริงจังเลย
เหมือนชวนมาเพื่อให้ทีมเต็มแค่นั้นอะ แล้วก็ทิ้งไว้นะ
Get to the safe zone ASAP.
ไอ้สัตว์ มีคำว่าไอ้สัตว์ด้วย
เฮ้ยแล้วเขายิงบอทดิโอ้
ไม่ทันแล้ว
โอ้ทันแม่งชอบยิงบอทว่ะเธอ
อ่ะกูเก่งกับบอทเหรอ
อุ้ยมีคนยิง flare กันข้างหน้า
ก็ยิงยิง
ข้างหน้ามีคนยิง flare กัน
เฮ้ยเฟ
เอาวะ
ไปกัน
เอ้ยแล้วก็มีปืนขึ้นมีกระสุนขึ้นข้างหลังพวกเรา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นน่ะ
วิวิวิ
เฮ้ยของแซบของแซบอะไรเงี้ย
ข้างหน้าก็มีคนข้างหลังก็มีคน
ขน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 
ของแซบของแซบ
หลังมีคน
รอเฮียไปดิ
แล้วเราเขายิงหน่อย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เอาคาขึ้นมาเอาคาขึ้นมา เอาเล่นหน่อย
เอา เอาเอาวินกูไปแล้ว
น่าเป็นไงวินจะวิน
ยิงจังเลยนะไอ้เหี้ย กูไม่น่าให้เลยไอ้สัตว์ ได้คาคูณแปดแล้วดีใจจังมึงอะ
มันต้องมีคนอีกสิ
ทำไม มีกูเล่นในคอมคนเดียวเหรอนี่ ไอสัตว์
เฮ้ย
เราไม่ใจอ่ะเราเราไม่ใจอ่ะ
เข้าใจเหี้ย
แฟแฟตกแล้ว เอ้ย airdrop ตกแล้ว airdrop ลูกไม้ตกแล้ว
อยู่ไสอยู่ไส
ไปนั่นน่ะ airdrop ของพวกเราไป
รถมีขึ้นได้สองคนแต่
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น
สอง
ชวนไป
นู่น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 
สองสองหนึ่งห้า
รถขึ้นได้สองคนแต่ชวนไปสี่คนอะ โอ้
Watch out!
ยอดวะ
What's up?
ขี่คอกันไป
มันน่ะ
เดี๋ยวเราขับรถเป็น
อุ้มอุ้มอุ้มเหมือนเหมือน
สวัสดีค่ะ
จีที เอ อะตา
Happy now?
หึ
อุ้มเหมือน จี ที เอ ที่มันอุ้มกูอะ แล้วเป็นเหี้ยชอบค้าจัง
Not bad.
ไอ้สัตว์
อุ้ยตรงนี้ต้องมีคนแน่เลยเพราะมันมีคนยิง airdrop
อืมอย่าไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
จัดไป เดี๋ยววินเดี๋ยววินจัดการเอง
หรือเปล่า
ไม่แดกนะไอ้เหี้ย นู่นไอ้ดับอยู่นู่นน่ะ
อยู่ไกลเกิน
อันนั้น airdrop ลูกใหม่
นะ
airdrop ลูกเก่ามันตกไปแล้ว โอ้นู่น airdrop สีแดงอยู่นู่น
สองร้อยสิบห้า
Marked an airdrop. Enemies ahead.
อ้าวไม่ขับรถมาเหรอ
กูว่ากูตายก่อนเขาแน่เลยไอ้เหี้ย มึงก็วิ่งประชิดกูมั่งดิไอ้เหี้ย
มึงหรือกู
กูเนี่ยแหละไอ้สัตว์ อยู่
มึงหรือกู
อยู่ห่างไกลเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ถือปืนก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยชอบลั่นเอง
เอาหน้ารถอะ
Marked a location.
เอาดิล่ะ รออะไรล่ะครับ
มึงขับนะ
เฮ้ย
ในโทรศัพท์ขับยาก
เฮ้ย
เหมือนเหมือนเหมือน
เฮ้ย คืออะไร
เหมือนคอมขับง่ายมากมั้งไอ้เหี้ย
ก่อนเฮ้ยไม่มีคนมาเก็บ airdrop จริงเหรอ
ไม่มีเราไปเองไปทัน
มัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเอง
มันไปเหยื่อ
เดี๋ยวไปเก็บเองไอ้ดอกวะ
เอามึงไม่มารถอะ มึงไม่มาเขาล่ะ
เอากูฟาร์มข้างนอกดีกว่าสบายใจกว่า ฟาร์มตรงนั้นมันไม่ค่อย โล่งใจ
รถรถรถเอารถรถรถไปเองเฮ้ย เอาเอา
มี เอ็ม สองสี่เก้า
เฮ้ยจะไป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 อยู่ไหนวะขอขอขอ
พี่ทัน
ไอแซมไอสัตว์คามได้ไปแล้วนะไอ้เหี้ย
กูกูยังบ่ทันวิ่งไปเลย
อุ้ยตรงนู้นมันยิง airdrop สองลูกเลยเหรอ
ไหนวะ
แสดงว่าตรงนู้น airdrop ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
เอาบักทันมึงบอกไม่
อะไร
ไอ้ไอ้ทันไม่ขึ้นรถอะ
กูจะยิงรถเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นไหม ไอ้สัตว์เหี้ยนี่ก็ยิงเอง
อุ้ย airdrop
ไปไปไป
รถกูก็ไปเอง
ตกสองลูกเลย
อืมอย่าไปกลัว ต่อให้ต่อให้
ไม่จะไปเอาของมัน
โอ้โหถ้ากูกว่าจะไปถึงมันก็คงหมดแล้วล่ะ
อุ้ยนู่นอุ้ยทำไม airdrop มันเยอะจังมันยิงตรงนู้นอีกแล้ว
Marked a location.
ทำไมกูไม่เจอบ้างวะ
อุ้ย
โอ้ยกูลงเดินก็ได้ไอ้เหี้ย
ก็มันมี มันมีตรงที่ airdrop drop ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่นี่
มีด้วย ไอ้เต๋าไอ้เหี้ย
มีเล่นกับเพื่อนอะ
สันดานหมา
เพื่อนบอกอยู่ว่ามันมี
นั่นไงนั่นไง
ไป
โอ้ยอย่ายิง
กูเก็บ
ตัวกูอารมณ์เสีย
อุ้ยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นควัน airdrop ไหมนั่นน่ะเห็นควัน
โอ้ยแหงหน่อย
airdrop ไหมสองแปดห้า
ไหนวะ
ที่ไม่ใช่เหล้าอ่ะ
ไอ้กำลังจะบอกว่าชอบเลย
แล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์
ไอ้สัตว์มึงดิไอ้เหี้ยแย่งกูไอ้สัตว์ดานหมา
เอ้ยไม่ใช่ไปด้วย
แย่งอะไรวะ
ไอ้สัตว์ เอ็ม สองสี่
กูยังไม่ได้เลยกูมีแต่วินเชสเตอร์นะ
เอ้า แล้วคนขับรถไปไหน
นี่อยู่นี่อยู่คันนี้อีกคันนึง
คุณขับรถมาทิ้งไว้ให้ผมขึ้นแล้วคุณก็ไปคันอื่น
ไอ้ไอ้เหี้ยล็อกกูด้วย
เอา เอาโอ้ย
ไอ้สัตว์
ทางไหนทางไหนทางไหน
ทางไหนก็ได้ไปเลย ไปได้ทุกที่อะกูอะ
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ เอา airdrop มัน
หนึ่งวันหนึ่งเก้าศูนย์
ไป เฮ้ย airdrop ตกไปแล้ว
อืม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 
ทางดีมีไม่ไปแล้วกูเลย อุ้ย
ไอ้สัตว์ ยิงจนกระสุนกูหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ชอบแล้ว ชอบเหลือเกินทางแบบนี้เอ้า
อย่าให้เหลือเราคนสุดท้ายก็พอ
เฮ้ยเล่นไปเล่นมาเลยสามสิบคนวะ งงอะครับ
อยู่แล้วมันกลัวกูอะ
มึงพาลง
ยังบ่ทัน
นี่มันมี
เหี้ย
มีใครเลย
ละมาหรือแซนฮอกนะ
พาลงอะไรนะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ออกแก๊งก้อนหิน
มันบังคับไม่อยู่อะรถคันนี้
เขาเก็บทุกหินจริงๆครับเขาเก็บหินทุกก้อนจริง
ไหนวะ หาไม่เจอแล้ว
กูว่าไปนะไม่ทันลงจากรถหรอกไอ้สัตว์ตายยกรถอะ
เออ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ทั้งใน พับจี คอมทั้งใน พับจี โทรศัพท์มึงก็ขับรถได้เหี้ยเหมือนเดิม เอ้ยนะข้างหน้านะข้างหน้านะ
เอามันออกนอกเขตแล้วเนี่ย
นี่ข้างหน้าไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 
มาร์ท
Marked a location.
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นเปล่า
คนคน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราหนีไม่ทันอย่าพึ่ง
ไม่ทันแล้ว
ยิงใครอ่ะ
อุ๊ยไอ้สัตว์ข้างหลังยิงกูไอ้เหี้ย
อุ้ยหลัง เอาแล้วหลังเข้า โอ้ยโอ้ยมายิงฉัน
กูซ้ำให้ตายก่อนแล้วกูอะ หลบเข้ามาในบ้านก่อนก็ได้
เพื่อนมันยิงเรา
หลบเข้ามาในบ้านก่อนดิ
อยู่ตอนไหน
บิวมานี่บิว
ไปไหนเบอร์ไหน
ในบ้านหลบในบ้านหลบในบ้านก่อน
เอา รถเนี่ยรถเนี่ยรถเนี่ยขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิง
ไปไปไป
ยิงกูกระหน่ำเลยนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนั่งนอนตัวไหน
อ้าว
จริงๆเราวิ่ง
วะ
บ้านบ้านมุก
เราวิ่งหนีได้นะถ้าเราวิ่งไม่มีใครยิงโดนเรา
บ้านผลิตลูก อุ้ยอุ้ย
ไอ้แซม
บ้านผลิตลูกกระสุนเหรอ
อุ้ยอย่าเพิ่งจอดนะอย่าเพิ่งจอดนะ
กูก็ฆ่านะไอ้สัตว์นอนหยิบของกู กูเล่นในคอมนี่กูไม่ถนัดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห โดนหนึ่ง
เจอวินกูเฮ้ยโดนอีกอะ
Marked a location.
หลอกหลอกไอ้สัตว์เหมือนไอ้มาเรีย จริงๆไม่โดนหรอกไอ้
แตกหนึ่ง
โอ้ย
เหี้ย
โดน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 ละเฮ้ยโดนโดน
ทุกคนยิงไปนะเดี๋ยว
โดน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 
โดนเขา
เดี๋ยวเราดูให้ ทุกคนยิงไปเดี๋ยวเราดูเอง
โดน
อันมีมีปืนอะไรกูใช้บ้างวะ
กูมีแต่ เอ็ม สิบหก กับทอมสันเนี่ยไอ้เหี้ย
อุ้ยมี scope สองให้เราไหม
ไม่มีเลยยังใช้โฮโลอยู่เลยเนี่ย
ว่ามันจะยิงใครวะใช้โฮโล
มึงใช้โฮโลใช้วิน
ยิงใครไม่ได้เลย
ใช้วินนะฮะ
เต่ามีสโคปอย่างวะมีส มีสโคปหกเอาป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วมึงก็ไม่พูดตั้งแต่ทีแรกไอ้สันดาน
โอ้ลั่นลั่น
ไอ้เหี้ย
อ้าวพึ่งได้ตรงซบเนี่ยเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
กระสุนเขียวใครยังไม่มีบ้าง
กูก็ยืนยิงอยู่ข้างมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาสโคปหกแถว
โอ้ย
มีหรือไม่มี
ไปยิงกู
ไหนอยู่ไหน ไหน มึงเบอร์อะไรวะ
เนี่ยเอา สโคปหกอ่ะ
เอาดิเหี้ย ไหนไอ้สัตว์กูยังไม่เห็นทิ้งเลยเนี่ย
เอา
หกบ้านป้ามึงเนี่ยคือสุลูกซองไอ้สัตว์
ทิ้งไปแล้วอ่ะ ใครเอาไปอ่ะ
ไม่มีเด้อ
ทิ้งไปแล้วสโคปหกอ่ะ
ไม่มีกูไม่ได้เนี่ยเหี้ย
คนยิงคามนู่นหรือเปล่าที่เก็บไปอ่ะ
ไอ้เต๋า สันดาน
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บเหี้ยแล้วหายไปไหนไอ้สัตว์
เอาเรามันไปไหน
เอามาไงวะ
เนียนนะไอ้เหี้ยมึงเนี่ย
<laughs> เอามาไงวะ
บอกแล้ว
ไอ้สันดานนี่
มันเก็บอัตโนมัติไง
อัตโนมัติ
เอามันเอามัน เข้าไปหาแม่งเลยไหม
เว้ยโดน
โอ้
เราเป็นเ
กูด้วย
Marked a
ยยิง
ราเป็นพยาบาลเด้อเราไม่สามารถช่วยบวกได้เด้อ
location.
<coughs> ไอแซมเลือดมึงอะไรขนาดนั้น
โอ้โหพ่องตาย
โดนดิมัดหนึ่ง
เอา
หัวกูแตก
นั่นเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงมึง
เดี๋ยวเราปาสโมกให้เดี๋ยวเราปาสโมกให้เดี๋ยวเราปาสโมกให้
กูว่าถอยเถอะ
กูยืนตั้งนานกูไม่โดนยิงมึงมามึงมากันสองคนมึงโดนยิง
กูกู
นั่น
เอาเอาโดน
กูว่าถอยเถอะ
กูอยู่ตั้งนานไม่
ไอสัตว์
เอา
โดนยิงไง แต่มา
ไม่ใช่แล้วปืนมันดีกว่า
ชุบได้ไหม
อุ้ยเอ้า
อุ้ย
เหี้ยมา
เอ้า
มาจากไหนวะ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าออกมาดิหมดแล้วเด้อสโมกหมดแล้วเด้อ
มันมาจากฝั่งไหนวะ มันมันยิงกูโดนไว้
แซมซุปดิ
ชุบเสร็จยัง ผูกเข้าไปในสโมกดิ
บอกแซม บอกแซมซุปบอกแซมวิ่งหนี
ไอ้เหี้ย
มึงเบิ่งเลือดกูไป
กู
วิ่งออกมาเดี๋ยวสโมกหมด
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกู ไอสัตว์เอ้ยวงมาอีก
ไม่มีรถ ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
วงไร
แอร์พอร์ต
แล้วมันยิงมา
แบตแบตจะหมดแบตจะหมดว่ะ <coughs>
แบตจะหมดกูว่าเลือดจะหมดไอ้เหี้ย
จะต่างกันเหรอที่มกเนี่ยเอ้า
กูไปด้วยรอกูด้วย
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอ้า
รอด้วย
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยไปเร็วๆวงมาไปเร็ว
เฮ้ยมีคนมา
ไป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 
ไปก่อนนี่เลย ไปดิ
ใครขับวะกูขับ
ไปเร็วๆ
ไอ้เต๋าเร็วๆดิเหี้ย เฮ้ยมันมาแล้วนะมันมาแล้ว
แล้วเราจะไปแอบไหนเนี่ย
มาแล้วนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมีตัวเดียวเองเหรอ
ไอ้สัตว์เอ้ยมาเยอะ
เข้าวงดิ
หายรถพัง
โอ๊ยไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมไม่เข้าวง
นู่นนู่นนู่นอีกสามร้อยสี่สิบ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 เด้อ
โอ้ยเยอะ
เข้ามาในวงก่อนเข้ามาในวงเข้ามาในวงก่อน
สามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบ
ขู่ยังไงก็น็อก
ซีกูแอบ
เฮ้ยเหี้ย
กูแอบต้นไม้ก่อน
ไปไปแบ่งกันแอบไปไปแบ่งกัน
กูแอบต้นไม้ก่อน
มึงทำอะไรกันสองคนนะ
ไอ้สัสช่วยกูด้วย กูขอร้องแล้วกูมืดแล้ว
เว้ยใจเว้ยชิบหาย
ไอ้กูมืดแล้ว
เลือดกับผมมี
กูมืดแล้วเต๋ากูมืดแล้ว เต๋ามึงจะขยับหาพ่อไงไอ้สัส
ช่วยอยู่วะ
ไอ้แต้ม
นิ่งๆไว้เรานิ่งๆไว้
โดนกันทุกคนแล้ววะ
กั้นหายใจ
นิ่งไว้นิ่งไว้เดี๋ยวกูล้ม
ใจเรานิ่ง
กั้นหายใจไอ้เหี้ย
เอาลง
นั่น
มันตายมันตายไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
กูก็ไม่มีเลือดแล้วไอ้เหี้ย
เลือดผมมีเหรอเด้อ
เราเชื่อในพุทธคุณลูกกระสุนก็แค่ดินปืน
ติดปืนเหี้ยเบี้ยเบี้ยเบี้ยเข้าให้ไอ้เหี้ย
ลูกตะกัวมากกว่ากลัว
เฮ้ย
ไปแล้วกู
ไอ้ที่กูยิงนกตายยังวะ
เอา เอา
ตายแล้วตัวหนึ่งกูยิงตายตัว
ไปไปหูแตกเบิดเกาะเถอะ
ไอ้ที่กูวินวินวินยิงอะ
หนึ่งแล้ว ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว โอ้ย กูขอไปเปลี่ยนปืนก่อนไอ้เหี้ยกูยังใช้ทอมสันอยู่เลย สัตว์
โอ้โหฟังกูดับไปแล้วข้างนึง
ยิงใครก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ต้องชาร์จแบตก่อน
อุ้ยอยากไปเก็บยามันวะ
เนาะตรงฝั่งนู้นเอาไปดิ
วงแรงปะวะ
เฮ้ยแบตกูกับรถเอารถเอาเลยเฮ้ยชาร์จเขาอะ
โอ้โห
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะกูเอาแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยใครจะเล่นเอ็ม สองสี่ อ้าวบักฮาทันแม่งมาเก็บตอนไหนวะเนี่ย
ไม่รู้ จังหวะนี้กูเก็บไปก่อนแล้วก็
วินเชสเตอร์กูนี่มันได้เรื่องจริงว่ะ เออทางวินนี่เอาเรื่องว่ะ
ข้างในนั้นมีเอ็ม สองสี่ด้วย
อะไร
วินมึงนี่เอาเรื่องจริงวินอะ
ทำได้แล้ว กูท่องคาถาแล้ว ไอสัตว์แล้ววงไก่ด้วยนะไอ้เหี้ย รถก็ไม่มี เอ้าจะจริงหาแม่มึงไง
โอ้โหเดโซนด้วย
เอา เรโซนขึ้นอีก โอ้คนมันจะไม่รอดอะเนาะ
เวนของกรรม
เอาเป็นว่า
<laughs>
ถ้ามึงไม่ให้กูเล่นมึงก็บอกดีๆก็ได้ไอ้เหี้ย
มึงเตะกูออกจากเกมดีกว่าเดี๋ยว
ใคร
เออไอ้สัตว์
ใครโดนเลโซนเป็นคนบาป
อืม
โอ้ยชิบหายแล้ว
กูเข้าบ้านกันแล้ววะ บ้านอยู่ข้างหน้า
บึ้ม
เฮ้ยมึงก็อย่ามึงก็
เอาที่โซน
มึงก็อย่าวิ่งห่างกันไอ้สัตว์ถ้าโดน red zone มึงจะได้ชุบกันได้
เฮ้ย
มึงไปก่อนเขาเลยเต๋าไอ้เหี้ย
กูหลักบ่โดนหลักคนนึงอ่ะ
อยู่ในบ้านแล้ว
กูคนนึงอะกูก็ไม่โดนแล้วกูอะ เข้าบ้านแล้วกูอะ
อยู่ในบ้านแล้ว
มาได้มาได้กลัวนี่ไหนแล้ว red zone อะ
เฮ้ย ชิบหายแล้วยังไม่ได้เข้าบ้าน
เอาดิเอาดิเอาเอาดิเอาใครจะบาปมึงจะยิงกูทำเหี้ยกูยิ่งตกใจอยู่ไอ้สัตว์นี่ ไอ้สัตว์ปืนกูชอบลั่นเอง
เข้าบ้านแล้วรอดแล้ว ผมคือผู้รอดครับ
รอดทุกคนอะตอนเนี้ยบอกเลย
เอ้ยมีคนกบฏจะปาระเบิดใส่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวมึงอะไอ้เหี้ย
เบิกขวัญเบิกขวัญ
ไอ้ดำ
กันไว้ไงเดี๋ยวเดดโซนมันเห็นมึง
สัตว์มันจะเห็นเพราะควันมึงนี่แหละ ไอ้เหี้ย
ไป เข้าวงต่อไว้เพื่อน
เมื่อกี้หลบสามตัวรวดเลย
เออแน่นอนกว่า
นี่กูบอกไปซุกอยู่กับพวกสูเนาะ
มีกูผู้เดียวมีกูผู้เดียวบนลมอ่ะอ้าโหดจังวะ
กูก็ไม่ล้มไอ้เหี้ย
ทุย
โอ้กูหลบอยู่ผู้เดียวเท่ากัน
กูคานไอ้เหี้ย
ฮะแซมแซมแซม
ผัดกันล้มเลย
แซมกูบนล้มกูบนล้มเต้าเต้าเต้าชุบกูก่อนชุบกูก่อน
ใครหน้ามืด
กูมืดแล้วมืดแล้วเหมือนกัน
ชุบชุบกูก่อนชุบกูก่อน
ไอ้สัตว์
จะไปจะตาย
กูท้าฟาดแม่งไอ้เหี้ย
อะไรคิงอ่ะ
เฮ้ยรถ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 ร้อยสิบห้าร้อยสิบห้า
เดี๋ยวเปิดแอร์
ไหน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 
เดี๋ยวเปิดแอร์นะ
Marked a location.
เอาไอ้สัตว์มาผิด
เฮ้ยพี่ค่อยค่อยสะกด กดรอยตามไป
Marked a location.
ค่อยๆสะกดอะไรตาม
กูก็กูก็ชอบ
เหรอมันจะไม่เห็นเราก่อนเหรอ
กูก็ชอบยิงเองเป็นเหี้ย
เห็นได้ทันก่อนเลยละอย่างแรกอะ
อ้าว ปากไอ้สัตว์
เฮ้ยอุ้ย airdrop ไป
ไอ้มึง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 อย่าจับปืนให้ทันไอ้เหี้ยเดี๋ยวลั่นอีกซวยไอ้เหี้ย
กูถือกระทะเนี่ยไอ้เหี้ย มาให้กระสุนเอาฟาดแม่ง
ฟาดกระสุนนะ
เออ มึงคอยดู
เห็นในการ์ตูนไปเลย
ไม่รู้ว่า
ไอ้สัตว์ขนาดมันยิงโดนกระทะมันยังไม่เข้าเลยไอ้เหี้ย
อ่ะ เออ
กูถือกระทะกันหน้าเนี่ยไอ้สัตว์
มึงก็ ยิงให้มันหูไหมเหรอมึงก็ยืนเบิ่งว่ามัน
แล้วกูจะยิงทำเหี้ยกูก็ตายดีสัตว์
Marked a location.
คนเหรอ
อืมอยู่ในโกดัง
ข้างล่างนี่มี airdrop นี่หว่า
กูตรวจสอบข้างหลังก่อนไอ้เหี้ย
เราอยู่ได้บนเราอยู่บนเราอยู่บนเราได้เปรียบนะเนี่ย
เฮ้ยรถมาไอ้เหี้ย ตรงกูรถมาตรงกูรถมา
ให้ตั้งไหนตั้งไหน
เนี่ยอยู่
ลงไปอุ้ยอุ้ยโดนแล้ว
กูว่าโดนแล้ว ไอ้เต้า น็อกหนึ่งไอ้เหี้ยน็อกหนึ่ง
ไม่ใช่เพื่อน ถอยมาดิถอยมาอ้าว
โอ้ตาย เอ้ยใส่ชุดคิวรี่มาเลยนะไอ้เหี้ย
บายบาย
ตัวไหน
สองตัวน็อกหนึ่งอยู่บนสุดเลย นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยมีคนยิงเรา
โอ้ ข้างหลังข้างหลัง
นั่นแหละเต๋านั่นแหละ
หลังเข้าแย่แล้ว
มีสองตัว มีกิลลี่หนึ่ง
โอ้ยโอ้ยอย่ายิงเรา อย่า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 ยิงเรา
แจ๋วแจ๋วเต๋าแจ๋วแจ๋วเต๋าแจ๋ว เต๋าแจ๋ว สุดยอด แซมสุดยอดแซม
เราได้กิน
หาย
ยังไงที่ไหน
ปั๊มยาอย่างเดียวเลยนะมึงนะ
อย่าอย่าตาย
ปั๊มเลือดอยู่
ปั๊มยาอย่างเดียวเลย
ปั๊มเลือดอยู่
เพื่อนทำตายนะเพื่อนทำตายนะ
สุดยอดแซม
เลือดกับผมมี
หว
ยังไง
ี
ยังไงล่ะมึงอะความเลือด
เลือด
นาย
อยู่
ผมมีอ่ะ
นายก็มา
นายมากระโชกมากเลย สัตว์
มีระเบิดเปล่า
คนกระโดดย่องย่องย่องนั่ง
มีระเบิดเปล่าฆ่าตัวเองซะ
นั่งปั๊มยาไอ้เหี้ยเอ้ย
ระเบิด
มีระเบิดเปล่าฆ่าตัวเองซะ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวมันเห็นอย่าเสียงดัง แต่ทุกคน แต่อีกข้างหน้ามันเห็นแล้ว
เบาเบา
อีข้างบนมันไปยังเนี่ย
เมื่อกี้กูโดน
ยังยัง
เมื่อกี้กูโดนตัวข้างล่างยิงก่อน
อ้าว
ยัง
แล้วจะเข้าวงยังไงอะ
ไม่
วิ่ง
ก็นั่นแหละ ก็ผ่าผ่าวงมันไปเลย
วิ่งยังไงข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มี
ผ่าวงมันไปอยากประกวดนั่นไง
เนี่ยเห็นไหม
นั่นมีคนยิงแล้ว
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวฟิว
มันยิงเปิดทางให้แล้ว
เอามาดิครับก็มาดิครับ
อืมมาดิครับ
อุ้ยอุ้ยโดนอุ้ย
โอ้โดนหนึ่ง
อืมมาดิครับ
มึงเก่งแถววะ
มาดิครับใกล้ๆเนี่ย
เอา
โอ้ เอ ดับเบิลยู
อยู่ใกล้ๆ
โหมึงก็โหดถึงขั้นต้องใช้ เอ ดับเบิลยู ยิงกูเลยเหรอ
เฮ้ยบวกสิบเจ็ดว่ะ
เฮ้ย เอ็ม วี พี ครับน้องๆ
ตกสามสิบสาม